วัสดีครับเหล่าแฟนคลับโบรูโตะนารูโตะทุกๆท่านเลยนะครับในวันนี้เราจะมาทำเกี่ยวตัวเต็มของมังงะโบรูโตะในตอนที่ ยี่สิบหก นะครับก็ต้องขออภัยด้วยที่ล่าช้าไปหนึ่งวันเนาะเมื่อวานมีธุระจริงๆนะครับต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยก็เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันได้เลยเนาะก็ถ้าใครอยากหาอ่านแอปมังงะพัดนะครับสามารถหาอ่านได้ที่นั่นเลยแล้วก็เริ่มเรื่องมาเนี่ยหน้าปกจะเป็นหน้าสีนะครับจะมีการเขียนระบุไว้ว่าเส้นด้ายที่หย่อนลงสู่ก้นบึ้งของขุมนรกนะครับก็จะเป็นโมโมชิกิยืนแบบโชว์เท่อยู่เลยใช่ป่ะเพราะว่าในซีนที่แล้วเนี่ยโมโมชิกิค่อนข้างเป็นประเด็นสำคัญมากๆในการที่จะให้พลังกับโบรูโตะหรือเปล่าและในตอนนี้ก็ยังมีการเขียนระบุไว้ในหน้าแรกว่าอิโนจินหายดีจากบาดแผลสาหัสดูท่าว่าเขาเนี่ยจะแอบชอบฮิมาวริอยู่นั่นเองนะครับก็จะเป็นอิโนจินเนี่ยมาหาฮิมาวริที่บ้านใช่ไหมก็ดูเหมือนว่าฮิมาวริเนี่ยก็จะชมไปว่าสุดยอดไปเลยนะน้ำผึ้งนี่ไปซื้อกี่ทีก็หมดตลอดเลยนะครับอิโนจินเขาเลยบอกว่าเนาะเพลินไปเห็นวางขายอยู่พอดีนี่ใช่ยี่ห้อที่ฮิมาวริจังเนี่ยชอบหรือเปล่าฮิมาวริเองก็เลยบอกว่าใช่สิเนี่ยดีใจมากเลยนะขอบใจนะอิโนจินและอิโนจินก็กลับไปนะครับแต่ในขณะที่กำลังเดินกลับเนี่ยก็ดันไปเจอกบของคาชินโคจิโดยที่โคจิเนี่ยเขาได้พูดผ่านกบมาว่ายามานากะอิโนจินฉันมีคำถามอยากจะถามเธอสัก สองสาม ข้อหน่อยนะอิโนจินก็เลยบอกว่าฮะจะถามอะไรผมเหรอคาชินโคจิเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าเรียกว่าเป็นการยืนยันน่าจะถูกกว่านะเอาเถอะถือว่าฉันเนี่ยถามเป็นพิธีก็แล้วกันเพราะว่าคำตอบเนี่ยฉันรู้อยู่แล้วแหละอิโนจินซึ่งอิโนจินก็เลยคิดว่าอะไรกันเนี่ยไอ้กบตัวนี้มันคืออะไรกันจากนั้นนะครับกบตัวนี้ก็เลยเริ่มพูดขึ้นมาเหมือนกันว่าเธอแอบมีใจให้กับอุซุมุกิฮิมาโอริอยู่ใช่ไหมในฐานะเพศตรงข้ามเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าซึ่งอิโนจินเขินหน้าแดงแล้วก็เลยได้พูดสวนมาว่าเฮ้ยคุณกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่เนี่ยซึ่งกบตัวนี้ก็ยังพูดว่าไม่เป็นไรไม่ตอบก็ไม่เป็นไรแค่เห็นปฏิกิริยาของเธอเนี่ยฉันก็รู้แล้วว่าคำตอบเนี่ยมันคืออะไรงั้นเดี๋ยวฉันถามคำถามต่อไปเลยก็แล้วกันเธออยากจะปกป้องอุซุมุกิฮิมาโอริใช่หรือเปล่าซึ่งอิโนจินก็บอกว่ามันก็แน่นอนอยู่แล้วสิกบเนี่ยเขาก็เลยได้สวนมาเหมือนกันว่าดีละยืนยันแค่นี้ก็พอแล้วแต่อิโนจินก็ยังสงสัยแล้วก็ได้ถามอีกว่าเดี๋ยวก่อนนะนี่มันอะไรกันและนายเนี่ยคือใครกันแน่กบตัวนี้เขาก็เลยได้บอกว่าผลประโยชน์ของพวกเราเนี่ยมันตรงกันนะถ้าอยากจะฟังรายละเอียดที่ยิบย่อยเนี่ยก็ให้ตามฉันมาก็แล้วกันซึ่งอิโนจินก็ดูเหมือนว่าจะตามไปด้วยนะครับโดยที่น่าจะใช้เป็นการอัญเชิญย้อนกลับเนาะไปทางฐานลับของคาชินโคจิแล้วก็โบรูโตะนะครับโดยที่ตัวของอิโนจินพอมาถึงเนี่ยเขาก็มองหน้าคาชินโคจิใช่ไหมแล้วเขาก็เลยได้ถามว่าคุณเป็นใครนะซึ่งคาชินโคจิเขาเลยแนะนำตัวไว้ว่าอ๋อฉันชื่อคาชินโคจินะตัวฉันเนี่ยต่อสู้เพื่อที่จะปกป้องดาวดวงนี้จากภยันอันตรายของพฤกษาเทวมนุษย์ซึ่งอิโนจินเนี่ยยังคงคิดในใจว่าคาชินโคจิหรือว่าเขาคนนี้จะเป็นคาระที่เหลือรอดอยู่แน่นอนนะครับบรูโตะที่นั่งอยู่ตรงนั้นเขาเลยได้บอกว่าที่พูดนี่เนี่ยไม่ได้จะขู่กันหรอกนะอิโนจินแต่สถานที่นี้เนี่ยไม่มีทางเข้าทางออกที่จับต้องได้หรอกนะสรุปก็คือไม่มีทางให้นายเนี่ยได้หนีไปแล้วแต่ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกคุยกันจบเนี่ยก็จะส่งกลับอย่างปลอดภัยอยู่ดีซึ่งอิโนจินหันกลับมาก็เลยบอกว่าโบรูโตะงั้นเหรอซึ่งโบรูโตะเองเนี่ยก็นั่งเป็นแบบว่าราชาแอคเลยนะครับและต่อมาภาพเนี่ยจะตัดไปที่รังของพฤกษาเทวมนุษย์ โดยที่ตอนนี้จะเหลือแค่สามคนใช่ไหมนั่นก็คือมามูชิแล้วก็ฮิดาริรวมถึงจูล่าฮิดาริเนี่ยเปิดคำถามขึ้นมาก่อนเลยว่าเฮ้จูล่าเป็นอะไรไปนะซึ่งจูล่าเองกำลังร้องไห้อยู่นะซึ่งในจังหวะที่ร้องไห้เนี่ยเราเห็นจูล่ามันอ่านหนังสืออยู่ใช่ไหมมันก็เลยบอกว่านี่คือหนังสือที่เรียกว่าประเภทนิยายหรือเปล่าเห็นว่ามันเป็นแค่เรื่องแต่งก็เลยดูแคลนมันมาตลอดเลยนะดูเหมือนว่าฉันเนี่ยจะเผลอประทับใจกับบทบาทของในหนังสือนี้เข้าไปซะแล้วนะฮิดาริเองเนี่ยเขาเลยบอกว่านายเป็นอะไรจูล่าก่อนหน้านี้นายเองเนี่ยก็มีอะไรคล้ายๆกับแบบนี้เหมือนกันนะจูล่าเองนะครับเขาก็เลยย้อนนึกถึงในช่วงของมัตสึรินะครับที่ร้องไห้กับโคโนฮามารุใช่ไหมเขาก็เลยอธิบายไปว่านั่นมันอารมณ์ของมัตสึริมันไม่ใช่อารมณ์ของฉันนะอารมณ์หลากหลายที่มัตสึริมีในช่วงที่ข้องแวะกับโคโนฮามารุไม่ว่าจะเป็นความโกรธความเศร้ารวมถึงเศษเสี้ยวหนึ่งของความรักเนี่ยฉันก็สัมผัสมันได้นะครับแล้วเราจะได้เห็นว่าไอ้มามูชิเนี่ยมันอ่านหนังสือโป๊อยู่หรือดูหนังสือภาพที่มันแบบวาดวิวอยู่ใช่ไหมซึ่งจูล่าเองเขาเลยได้พูดต่อว่าสิ่งที่ฉันได้รับผ่านมัตสึรินั้นเนี่ยใหญ่หลวงยิ่งนักน้ำตานี่เนี่ยก็อาจจะเป็นผลผลิตของมันนั่นแหละมันผิดงั้นเหรอฮิดาริเองเนี่ยเขาก็เลยได้พูดสวนกลับมาว่าไม่ละน่าสนใจดีและจูล่าเองเนี่ยเขาเลยได้เริ่มอธิบายต่อว่าแต่ก็เถอะแค่ของพันนี้เนี่ยมันก็ยังไม่พอหรอกนะฮิดาริการจะเข้าใจในเรื่องของความรักแล้วก็ควบคุมมันให้ได้เนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีข้อมูลที่เหนือกว่านี้เข้าไปอีกซึ่งไอ้มามูชิเนี่ยมันก็เลยได้แทรกขึ้นมาว่าถ้าจะให้พูดไปนี่มันอาจจะไม่ใช่อะไรที่ดีเด่ขนาดถึงขั้นเป็นข้อมูลได้หรอกนะแต่เอดาผู้หญิงที่ฉันอยากจะเอามาเป็น target หรือว่าเป้าหมายเนี่ยทำไมสัญชาตญาณของฉันเนี่ยถึงได้เลือกนางก็ไม่รู้นะแต่ฉันคิดว่าฉันพอจะเข้าใจอยู่นะเหตุผลที่เป็นรูปธรรมแล้วแหละซึ่งตัวของจูล่าเนี่ยก็เลยบอกว่าอ่ะไหนมามูชิลองเล่าให้ฟังหน่อยสิมามูชิเนี่ยมันก็เลยบอกว่าการที่มันอยากจะเขมือบเอดานะครับความหมายไม่ใช่แค่การที่อยากจะกินเหยื่อเฉยๆเท่านั้นนะครับแต่จะเป็นการครอบครองยังไงล่ะมันเนี่ยอยากจะเอาเอดามาเป็นของมันคนเดียวนะครับและรวมถึงข้อมูลพันธุกรรมที่เป็นเลิศของตัวเอดาด้วยใช่ไหมสำหรับตัวของมันแล้วเนี่ยความรักอะไรนั่นเนี่ยจะเป็นยังไงมันก็ไม่สนแต่ในฐานะเผ่าพันธุ์แล้วเนี่ยอย่างน้อยพวกเราพฤกษาเทวมนุษย์ควรที่จะลุ่งโลดให้มากกว่านี้อีกไม่คิดอย่างนั้นหรือไงจูล่าและนี่ก็คือข้อมูลที่โมมูชิมันได้เล่าให้จูล่าได้ฟังใช่ไหมต่อมาจูล่าก็เลยสวนกลับไปว่าลุ่งโลดอย่างนั้นเหรอเข้าใจและน่าสนใจดีนี่โมมูชิแต่ฮิดาริเนี่ยยังไม่ได้แสดงปฏิกิริยาอะไรนะครับจูล่าเขาก็เลยได้พูดต่อว่าอาจจะเป็นกระบวนการที่ไม่เลวในการรับรู้ถึงความรักก็เป็นไปได้อยู่นะโมมูชิและจะตัดไปที่โคโนฮะอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้จะมาในส่วนของทางสำนักงานโฮคางิแล้วใช่ไหมก็มีคนติดต่อมาว่าได้ยินหรือเปล่าชิกามารุซึ่งชิกามารุเนี่ยพอได้ยินก็รู้ทันทีว่าคาชินโคจิเหรอแกจิตสื่อสารนี่ของใครกันคาชินโคจิเขาเลยได้บอกว่าอ๋อฉันได้ยืมพลังของยามานากะอิโนจินให้ความร่วมมืออยู่กับฉันอยู่นะไว้ใจได้เป็นการสื่อสารแบบไม่เป็นทางการไม่ต้องเป็นห่วงว่าหน่วยตรวจจับเนี่ยจะดักฟังคำพูดของพวกเรานะชิกามารุชิกามารุเนี่ยก็เลยบอกว่าเหรอแต่ไว้คุยกันที่หลังจะได้ไหมเบื้องบนเนี่ยมันเรียกฉันเข้าไปพบแค่นี้เนี่ยก็เครียดจะแย่อยู่แล้วฉันไม่อยากจะมาฟังเรื่องอะไรเพิ่มเติมโคจิเนี่ยมันก็เลยบอกว่าที่ฉันอยากจะคุยด้วยก็คือเรื่องนั้นนั่นแหละในกรณีที่เลวร้ายที่สุดมีสิทธิ์ที่นายเนี่ยจะถูกปลดออกจากตำแหน่งโฮคาเงะได้เลยนะชิกามารุชิกามารุเนี่ยเขาก็เลยได้บอกว่าอ๋อ ก็นึกอยู่หรอกว่าน่าจะต้องเป็นแบบนั้นอยู่หรอกนะซึ่งคาชินโคจิเขาก็เลยได้แทรกขึ้นมาว่าถ้านายถูกปลดฉันเองก็พลอยจะลำบากไปด้วยเลยอยากจะให้คำแนะนำเท่าที่จะทำได้นะชิกามารุแต่จะเป็นยังไงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัวนายทำอะไรเนี่ยก็ให้รอบคอบหน่อยก็แล้วกันนะซึ่งชิกามารุเองมันก็บอกออกมาว่าน่ารำคาญชะมัดเลยนะอยากจะลาออกให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปเลยนะเนี่ยและชิกามารุเนี่ยก็ได้เข้ามาพบกับพวกผู้เฒ่าของหมู่บ้านใช่ไหมก็ได้เคาะประตูเข้ามาแล้วก็เข้ามาในห้องเนี่ยจะมีทางด้านโคโนฮามารุนะครับแล้วก็ซาอิรวมถึงชายคนหนึ่งนะครับเขาได้คุยกับชิกามารุว่าเอ้าแม้ไม่ได้เจอกันนานเลยนะท่านรุ่นที่แปดไม่สิต้องเรียกว่าโฮคาเงะชั่วคราวนาราชิกามารุมากกว่าชิกามารุเองเขาเลยได้บอกว่าเอ้าท่านโคบุนั่นเองคนสนิทสังกัดไดเมียวมาทำธุระอะไรที่นี่ครับก็จะมีท่านผู้เฒ่าที่ชื่อโคฮารุนะครับที่เป็นเพื่อนของท่านรุ่นที่สามใช่ไหมเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาเหมือนกันว่ายังจะถามอีกเหรอชิกามารุก็เรื่องภารกิจของซึนะที่เจ้าวางแผนยังไงล่ะชิกามารุเจ้าเองเนี่ยก็เล่นเดินเรื่องตามลำพังโดยที่ไม่ปรึกษาใครด้วยซึ่งทางด้านโคโนฮามารุเนี่ยเขาก็เลยได้แทรกขึ้นมาว่าตามลำพังอย่างนั้นเหรอหมายความว่าไงวะและต่อมาคนที่ชื่อว่าท่านโคบุเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาเหมือนกันว่ารอบนี้เนี่ยพวกเราเป็นผู้ตรวจการท่านไดเมียวเนี่ยกำลังคับข้องใจในประสิทธิภาพในการทำงานของเธอที่เป็นหัวหน้าหมู่บ้านอยู่ณตอนนี้นะชิกามารุเดิมทีเนี่ยก็เป็นที่ถกเถียงกันบ่อยอยู่แล้วนะว่ายังจำเป็นจะต้องมีหมู่บ้านนินจาอยู่หรือเปล่าดีไม่ดีในงานนี้เนี่ยอาจจะไม่จบลงแค่การตัดงบประมาณหรอกนะชิกามารุคุงชิกามารุเนี่ยก็ได้เริ่มอธิบายว่าอย่างที่ได้ทราบกันดีนั่นแหละครับหมู่บ้านของเรารวมถึงแคว้นฮิโนคุนิเนี่ยในปัจจุบันกำลังประสบกับภัยคุกคามของพฤกษาเทวมนุษย์อยู่น่าเสียดายที่พวกมันเนี่ยเป็นศัตรูที่พูดคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่แต่ในช่วงที่หาทางรับมือกับพวกมันอยู่เนี่ยเราก็ได้รับข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับพวกมันมาทั้งเนื้อหาภารกิจรวมถึงการกำหนดตัวบุคคลในภารกิจครั้งนั้นเนี่ยทั้งหมดก็อ้างอิงมาจากข้อมูลที่ว่านั่นแหละครับแต่เท่าเพื่อนของรุ่นที่สามที่ชื่อโคมูระใช่ไหมมันก็เลยได้บอกมาเหมือนกันว่าเป็นข้อมูลแบบไหนกันนะที่เจ้าว่านะชิกามารุชิกามารุเองเนี่ยก็กำลังฟังคาชินโคจิอยู่ด้วยนะซึ่งคาชินโคจิก็เลยแนะนำไปว่าคิดว่าฉันเนี่ยคงจะไม่ต้องบอกนายหรอกนะชิกามารุห้ามเอ่ยถึงสารทิศเชียวละซึ่งชิกามารุเองเนี่ยก็เลยได้ตอบตัวของโคมูระไปว่ารายละเอียดเนี่ยบอกไม่ได้หรอกนะครับท่านโคมูระซึ่งโคมูระเนี่ยคือเดือดอยู่นิดนึงนะแต่เก็บอาการบอกว่าเจ้ากล้าดียังไงชิกามารุชิกามารุเองเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับแล้วก็เดิมทีแล้วมันเป็นข้อมูลที่ไม่แน่ชัดจริงหรือเท็จเราก็ไม่รู้แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยในแนวหน้ามันก็มีกรณีที่ต้องพึ่งพาปัจจัยที่ไม่แน่นอนอยู่เป็นบางครั้งนะในเรื่องครั้งนี้เองเนี่ยผมก็จึงได้เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองแล้วก็ตัดสินใจว่าควรจะต้องเสี่ยงพึ่งพาข้อมูลดังกล่าวในกรณีที่เกิดอะไรขึ้นผมเนี่ยได้เตรียมใจแบกรับความรับผิดชอบทั้งหมดเนี่ยเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับท่านโคมุระซึ่งตัวของโคโนฮามารุก็เลยบอกท่านรุ่นที่แปดทำไมพูดแบบนั้นซึ่งโคมุระเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าเนื้อหาข้อมูลเนี่ยพวกเราเองก็ยังพอปิดหูปิดตาไปได้นะแต่สิ่งที่พวกเรามองว่าเป็นปัญหาที่สุดคือที่มาของพวกมันต่างหากล่ะอย่าบอกเชียวนะว่าคนที่แบ่งปันข้อมูลให้คือเจ้าโบรูโตะจอมกบฏคนนั้นน่ะซึ่งทางด้านตัวของโคฮารุเนี่ยเขาก็เลยได้แทรกขึ้นมาว่าได้ยินมาว่ามันรอบรู้ในวงจรชีวิตของพวกพฤกษาเทวมนุษย์ด้วยนี่ กระทั่งข่าวลือที่ว่ามีการเชื่อมโยงกันอยู่เบื้องหลังก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นความจริงได้แปลว่านี่คือเล่ห์กลที่หวังบ่อนทำลายโคโนฮะจากภายในหรือเปล่านะด้วยการใช้ข้อมูลเป็นเหยื่อล่อแล้วก็ปั่นหัวคนในหมู่บ้านทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อที่จะล้างแค้นหมู่บ้านที่ขับไล่ไสส่งเขาออกไปน่ะสิซึ่งโคโนฮามารุเนี่ยเขาก็เลยได้แทรกขึ้นมาว่าเดี๋ยวก่อนท่านผู้เฒ่าทั้งสองมองแบบนั้นแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแปลกไปหน่อยนะซึ่งชิกามารุเนี่ยพยายามที่จะเบรกโคโนฮามารุว่าไม่เอานะโคโนฮามารุให้ฉันพูดเองคาชินโคจิก็เป็นโค้ชอยู่ข้างหลังว่าไม่ละปล่อยให้เขาพูดไปดีกว่าที่จะปล่อยให้ปลายหอกพวกนั้นพุ่งเข้ามาหาทางนายนะชิกามารุซึ่งชิกามารุก็พูดอะไรไม่ได้ใช่ปะโคโนฮามารุเนี่ยมันก็พูดต่อขึ้นไปเลยว่าผมได้โบรูโตะช่วยชีวิตเอาไว้ในภารกิจครั้งนั้นนี่อาจเป็นแค่ความประทับใจส่วนตัวแต่อย่างน้อยๆผมก็ไม่คิดว่าโบรูโตะจะมีเจตนาที่จะเป็นภัยต่อโคโนฮะเลยสักนิดเลยนะครับโคมุระเนี่ยเขาก็เลยได้สวนมาว่าไงซารุโทบิเจ้าถึงเข้าข้างมันได้ล่ะซึ่งตัวของโคโนฮามารุเขาก็เลยได้แจ้งต่อว่าเปล่าครับผมแค่คิดว่าเราควรที่จะลองฟังเหตุผลของเขาดูก่อนบ้างไหมโคมุระเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาอีกนะครับว่าพูดว่าบ้าน่ะโคโนฮามารุลืมไปแล้วหรือไงว่าเดิมทีเนี่ยมันคือผู้ที่ลงมือสังหารโฮคาเงะเลยนะเป็นอาชญากรและก็เป็นเป้าหมายที่ต้องสังหารโดยที่ไม่ต้องสงสัยให้รับฟังคำพูดของคนร้ายเนี่ยพูดจาเพ้อเจ้อไปหน่อยไหมไอ้เจ้าหนูเรื่องนั้นเนี่ยไม่มีอะไรที่ต้องมาถกเถียงกันแล้วโคโนฮามารุเนี่ยก็ยังคงเถียงต่อว่าแต่ท่านผู้เฒ่าซึ่งตัวของชิกามารุเบรกไว้พอดีว่าพอเถอะโคโนฮามารุเดี๋ยวจะซวยกันมากกว่านี้ซึ่งทางด้านโคบุเขาก็ได้แทรกขึ้นมาว่าภารกิจในครั้งนี้ตัวภารกิจเนี่ยขอมองว่ามันประสบความสำเร็จก็แล้วกันแต่ถึงกระนั้นแล้วหากในศูนย์กลางอำนาจของหมู่บ้านมีไส้ศึกที่ร่วมมือกับคนร้ายอยู่มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะชิกามารุพูดได้แค่ว่านี่มันเป็นปัญหาใหญ่ที่จะกระทบต่อความน่าเชื่อถือของโคโนฮะไปจนถึงความปลอดภัยของแคว้นฮิโนคุนิของพวกเราเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วยามานากะซาอิควบคุมตัวซารุโทบิโคโนฮามารุไปซะฉันจะสอบสวนโดยตรงเองซึ่งตัวของซาอิเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะก็เลยต้องควบคุมตัวของโคโนฮามารุออกไปโดยที่ท่านโคบุเนี่ยเขาก็เลยได้พูดออกมาอีกนะครับว่าซักประวัติทุกคนที่เคยเกี่ยวพันกับโบรูโตะอย่าให้เหลือแม้แต่คนเดียวเลยนะในตอนที่สอบปากคำของโบรูโตะทำยังไงมันถึงหลุดออกจากตัวและหลบหนีไปได้ต้องมีไส้ศึกที่คอยช่วยเหลือให้มันหนีพ้นไปอยู่แน่ๆเราเนี่ยจะเปิดโปงมันให้ได้เลยนะซึ่งมันทำให้ทั้งโคโนฮามารุแล้วก็ซาอิและรวมถึงชิกามารุเนี่ยต่างก็ทำหน้าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับและสุดท้ายแล้วเราก็จะตัดมาที่ฉากของอิโนจินแล้วก็คาชินโคจิอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่ตัวของอิโนจินเนี่ยก็เริ่มพูดออกมาใส่โบรูโตะบ้างแล้วว่าไม่ทำให้ถูกต้องอย่างเป็นทางการแถมยังแอบสื่อสารลับหลังหน่วยตรวจจับแถมยังเป็นระหว่างการประชุมเบื้องบนของโคโนฮะอีกจะใช้จิตสื่อสารกับเรื่องส่วนตัวเนี่ยก็ยังมีข้อห้ามเลยนะโบรูโตะแค่สื่อสารกันเมื่อกี้เฉยๆเนี่ยก็แหกกฎไปแล้วไม่รู้ตั้งกี่ข้อต่อกี่ข้อพวกนายทำแบบนี้เป็นประจำเลยหรือยังไงโคจิเนี่ยเขาก็เห็นว่าโบรูโตะไม่พูดอะไรมีแต่มองไปทางอื่นใช่ปะโคจิก็เลยบอกว่าพวกเราเนี่ยโดนไล่ล่าอยู่นะไม่แอบทำลับหลังแบบนี้แล้วจะให้ทำยังไงล่ะอิโนจิน แล้วก็อย่าลืมไปสิว่าอิโนจินว่าเธอเองนั้นเนี่ยก็สมรู้ร่วมคิดไปแล้วอย่างเต็มตัวนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยโบรูโตะก็เริ่มพูดออกมาแล้วว่าศัตรูเป็นพวกไม่เลือกวิธีการนะอิโนจินถ้างั้นพวกเราเองเนี่ยก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับวิธีการของพวกมันไม่ใช่ว่ามาบ่นเรื่องกฎระเบียบนู่นนี่นั่นอยู่ได้จงคิดอยู่เสมอว่าอะไรกันที่จำเป็นต่อตัวตนของเราในตอนนี้ใช้หัวของนายเองเนี่ยคิดดูซะบ้างสิซึ่งอิโนจินเนี่ยเขาเลยได้สวนมาว่าฉันเองก็เคยสู้กับจูล่ามาเลยพอเข้าใจได้การที่จะปกป้องทุกคนกับปกป้องฮิมาวริจังจากเจ้าสัตว์ประหลาดพวกนั้นเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีทั้งการเตรียมใจแล้วก็พลังด้วยคาชินโคจิเนี่ยเขาก็เลยได้เรียกว่าเฮ้ยโบรูโตะคุยกันลงตัวแล้วเหรอซึ่งโบรูโตะไม่ยอมตอบใช่ป่ะคาชินโคจิเนี่ยเขาเลยบอกว่าเรื่องโมโมชิกิเนี่ยนายยื่นข้อตกลงอะไรบางอย่างไปใช่ไหมซึ่งตัวโบรูโตะเองเขาก็เลยตอบกลับมาว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกผมทำหน้าที่ในส่วนของตัวเองไปแล้วโคจิเขาก็เลยได้สวนกลับมาว่าตอบเหมือนไม่อยากตอบเลยนะโบรูโตะท่าทีแบบนั้นของแกเนี่ยฉันเนี่ยไม่สบอารมณ์เอาซะเลยว่ะโบรูโตะเอ้ยโบรูโตะมันก็เลยได้สวนมาทันทีเลยว่าผมตั้งหากที่ต้องพูดคำนั้นคุณโคจิเห็นอะไรไม่เข้าท่าเนี่ยก็ชอบทำเป็นอุบเงียบอยู่เรื่อยเลยนะภารกิจที่ซึนะนั่นเนี่ยจริงๆแล้วจะต้องมีคนตายอีกกี่คนซึ่งอิโนจินเนี่ยเขาก็เลยได้พูดแทรกขึ้นมาว่าเฮ้ยไม่เอานะพวกนายอย่ามาทะเลาะกันสิโคจิเนี่ยเขาก็เลยได้แทรกขึ้นมาเหมือนกันว่าฉันก็แค่นำทางไปสู่รูปการที่สลดะเนี่ยจะเบิกเนตรกระจกเงาหมื่นบุปผาได้อย่างแน่นอนที่สุดโดยที่หลบเลี่ยงอนาคตที่คนจำนวนมากเนี่ยจะต้องโดนฆ่าตายแบบสิ้นหวังไปด้วยนะโบรูโตะถ้าจะมีเรื่องบ่นอะไรที่เป็นแบบเด็กๆแบบนั้นเนี่ยจะบ่นอะไรก็บ่นออกมาได้เลยซึ่งโบรูโตะเองมันก็เลยบอกว่าเสียเวลาเปล่ารีบๆคุยกันต่อเหอะจะได้จบสักทีโคจิเขาเลยสวนมาว่างั้นก็เราไปคุยกันต่อเลยดีกว่าได้ยินหรือเปล่าชิกามารุสถานการณ์เนี่ยเป็นยังไงบ้างชิกามารุเนี่ยก็เลยรายงานไปว่าโคโนฮามารุเนี่ยโดนควบคุมตัวไปที่ห้องสอบสวนแล้วอีกเดี๋ยวเนี่ยก็น่าจะถึงคิวของฉันแล้วเอาเป็นว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรก็แล้วกันนะโคจิโคจิมันก็เลยได้แทรกขึ้นมาว่าดีถ้ามีอะไรเนี่ยก็รีบติดต่อมาก็แล้วกันเพื่อที่จะสร้างความได้เปรียบในศึกต่อไปโฮคังเงะเนี่ยควรจะต้องเป็นนายที่อยู่ในตำแหน่งนั้นซึ่งชิกามารุเขาก็เลยได้บอกว่าหืมโคตรที่จะน่ารำคาญเลยว่าโคจิโคจิเนี่ยเขาเลยได้พูดอีกว่าอีกราวๆประมาณหนึ่งสัปดาห์ให้หลังจากนี้เนี่ยพฤกษาเทวมนุษย์ที่ชื่อมามูชิมันจะปรากฏตัวที่โคโนฮะงาคุเระเป้าหมายของมันคือเอดาเดี๋ยวจะบอกความสามารถของมามูชิรวมถึงวิธีการรับมือมันให้ฟังกันละกันซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นฉากโดยรวมนั่นคือมีโบรุโตะชิกามารุแล้วก็อิโนจินนะครับและฉากจะตัดกลับมาที่บ้านพักของทั้งเอดาแล้วก็เดมอนนะครับโดยที่เอดาเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าแล้วจะสารภาพรักกับโบรุโตะคุงเมื่อไหร่หรอซาราดะซึ่งซาราดะก็เลยบอกว่าเฮ้ยถามว่าเมื่อไหร่นี่มันก็ตอบยากเหมือนกันนะแล้วก็ไม่ได้พูดสักคำเลยด้วยว่าจะสารภาพรักนะซึ่งเอดาเขาเลยได้สวนกลับมาว่าอะไรของเธอแบบนั้นเนี่ยไม่ต่างอะไรกับว่าตัวเธอนั้นเนี่ยสารภาพรักใส่คาเคซูมิเระเขาหรอกนะซาราดะเองเขาเลยได้สวนกลับมาว่าไงเป็นอย่างนั้นล่ะฉันเนี่ยไม่ได้สารภาพรักกับหัวหน้าห้องสักหน่อยซึ่งเดมอนเนี่ยมันก็ยืนอยู่ในห้องด้วยใช่ไหมซาราดะเขาเลยได้เริ่มอธิบายต่อว่า อย่างแรกเลยนะ ตอนนี้โบรูโตะยังไม่ว่างหรอกพูดอะไรแปลกๆออกไปเนี่ยก็กลัวจะทำให้บรรยากาศเนี่ยเสียไปเปล่าๆนะเอดาเอดาก็เลยบ่นออกมาว่าเธอนี่มันน่าเบื่อจริงๆเลยว่ะคาเคซูมิเระจังล่ะเธอจะสารภาพรักกับโบรูโตะเมื่อไหร่ซึ่งคาเคซูมิเระเนี่ยเขาก็เลยได้ตอบเอดาไปว่าตัวฉันน่ะเหรอขึ้นอยู่กับจังหวะละมั้งเอดาแต่เผลอๆเนี่ยก็อาจจะโผล่สารภาพออกไปเลยดีกว่าไหมเอดาเนี่ยพอได้ยินคำตอบแบบนี้เขาก็เลยได้พูดขึ้นมาเหมือนกันว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนี่เธอเล่นซะจังหวะน่าลุ้นเลยนะละสายตาไม่ได้แล้วสิฉันจะติดตามดูเธอสารภาพรักกันละกันคาเคซูมิเระเนี่ยเขาเลยได้สวนกันมาว่าซาราดะก็น่าจะเหมือนกันแหละมั้งถึงปากจะพูดนู่นพูดนี่พูดนั่นเอดาเนี่ยเขาเลยได้สวนว่าจะว่าไปก็คงจริงอย่างที่คาเคจังเนี่ยบอกนั่นแหละครั้งก่อนเนี่ยก็เคยมีคดีโผกอดโบรูโตะด้วยนี่นาเธอน่ะซาราดะซึ่งซาราดะก็เลยบอกว่าคดีอะไรของเธอไม่ได้เรียกว่าคดีหรอกนะคาเคซูมิเระเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือความรู้สึกของโบรูโตะคุงต่างหากล่ะอย่างที่ซาราดะพูดไปหลังจากนี้เขาอาจจะยังคงไม่ว่างไปอีกยาวๆเลยก็ได้นะและในจังหวะนั้นเองมันทำให้เอด้าเนี่ยสังเกตเห็นแล้วก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าเออพูดก็พูดเถอะนะที่ผ่านมาเนี่ยเราเมามอยเรื่องรักๆใคร่ๆกันมาตลอดเลยไม่ใช่งั้นเหรอเลยได้รู้ว่าพวกเธอเนี่ยไม่ได้หลงเสน่ห์ฉันเลยสินะทั้งสองคนซึ่งมันทำให้ตัวของซาราดะแล้วก็ซูมิเระเนี่ยตกใจเป็นอย่างมากใช่ไหมแล้วก็เดมอนเนี่ยคือจ้องตาเขม็งเลยนะครับผมซึ่งก็จะย้อนกลับไปที่คำสั่งของชิกามารุที่เขาเนี่ยเน้นย้ำเลยว่าคืออย่าให้ความแตกนะครับโดยเฉพาะกับเดมอนใช่ไหมเพราะว่าเดมอนเนี่ยคือมันตัวโหดอยู่แล้วนะครับเพราะชิกามารุเนี่ยให้ความเห็นว่าถ้าอำนาจเสน่ห์ของเอดาเนี่ยไม่ได้ผลกับซาราดะและก็ซูมิเระใช่ปะแสดงว่าตัวของสองคนนี้เนี่ยคือจะมีจุดยืนที่สามารถฆ่าเอดาได้นะครับแล้วก็เป็นภัยต่อพวกมันทั้งสองคนหมายถึงว่าจะหลุดเรื่องนี้ไม่ได้เลยนะครับผมคือถ้าหลุดเรื่องนี้ไปใช่ไหมหรือว่าเดมอนมันรู้ตัวขึ้นมาเนี่ยชีวิตของพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยอาจจะสุ่มเสี่ยงในเรื่องของอันตรายก็ได้แต่เอดาเนี่ยเขาก็เลยได้พูดมาในจังหวะนั้นว่ามันก็จริงไหมล่ะฉันนั่งอยู่ต่อหน้าทั้งคนเลยนะกับคุยกันเรื่องชอบใครคนอื่นนอกจากตัวฉันไปได้ปกติเนี่ยมันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วนะซาราดะซูมิเระจังไม่มีวันที่มันจะเป็นไปได้และในจังหวะนั้นเองนะครับซาราดะเองเนี่ยก็เริ่มเบิกเนตรกระจกเงาหมื่นบุปผาออกมาในจังหวะที่ซาราดะเริ่มเบิกเนี่ยเดมอนเนี่ยมันก็ออกตัวมาพอดีเลยนะครับแล้วก็กระโดดไปข้างหลังซาราดะใช่ไหมแล้วก็บีบคอทั้งซาราดะแล้วก็ซูมิเระเอาไว้นะครับโดยที่ตัวของซาราดะเนี่ยยังไม่ทันขยับตัวด้วยซ้ำนะครับเดมอนเนี่ยมันก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าเมื่อกี้คิดจะทำอะไรบางอย่างงั้นเหรอซาราดะเนตรกระจกเงาหมื่นบุปผาที่เธอภูมิใจไม่ว่าอะไรเนี่ยมันก็เปล่าประโยชน์ทั้งนั้นแหละไม่มีความหมายอะไรหรอกนะถ้าตายก่อนที่จะทันได้ลงมือนะนะซึ่งหลังจากนั้นก็จะได้เห็นการเขียนระบุไว้ว่าความตึงเครียดที่แล่นถลานะครับกับความกลัวที่พุ่งเข้ามาใส่ทั้งซาราดะแล้วก็ซูมิเระใช่ไหมที่มันโดนเปิดเผยความจริงเนี่ยจะเป็นเช่นไร นะครับแล้วเราจะได้เห็นสีหน้าของเดมอนนะครับที่มันดูเอาจริงเอดาที่ดูนิ่งเฉยด้วยนะครับนี่คือทั้งหมดของมังงะโบรูโตะในตอนที่ ยี่สิบหก นะครับผมก็มีประมาณเท่านี้ละกันส่วนประเด็นอื่นเดี๋ยวเราค่อยแยกไปทำอีกทีหนึ่งนะครับก็สำหรับวันนี้มีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยต้องขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไปไว้